สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 12 นะคะ เริ่มกันที่คืนวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ วูฟแฮมตันพบกับสเปอร์ส หมาป่าวูฟแฮมตันนะคะ เปิดสนามโมลินิวส์กราวรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เกมครึ่งแรกเริ่มมาแค่นาทีที่ 3 แล้วค่ะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ประตูก่อนจากจังหวะที่เดยันคูลูเชฟสกี้ได้ทำเกมรุกทางด้านฝั่งขวานะคะ ก่อนจ่ายบอลต่อให้เปโดร ปอโรได้เลี้ยงไปที่สุดเส้นแล้วจากนั้นก็จ่ายบอลเข้าไปที่กลางประตูแล้วก็เป็นเบรนแนนจอห์นสันค่ะ เข้าชาร์จจ่อๆไม่พลาดนะคะ บอลเข้าประตูไปทำให้ไก่เดือยทองขึ้นนำก่อน1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เกมในครึ่งหลังเจ้าบ้านโหมบุกจนกระทั่งนาทีที่ 90+1 ค่ะ วูฟแฮมตันตีเสมอได้สำเร็จนะคะ จากจังหวะที่มาเทอุสคุนยาทำเกมรุกทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะเปิดบอลไปที่กลางเขตโทษให้ปาโบ ซาราเบียได้จับบอลก่อนยิงด้วยเท้าซ้ายบอลพุ่งเข้าประตูไป ให้หมาป่าตีเสมอได้1-1 และในนาทีที่ 90+7 ค่ะเจ้าบ้านพลิกขึ้นนำจากจังหวะที่ปาโบซาราเบียจ่ายบอลให้กับมาริโอเลอมิน่านะคะที่หลุดกับดักล้ำหน้า เข้าไปยิงด้วยเท้าขวาจากกลางเขตโทษบอลเข้าประตูไปให้วูฟแฮมตันพลิกแซงเป็น2-1 และหมดเวลาการแข่งขันค่ะ เป็นเจ้าบ้านวูฟแฮมตันเปิดรังเอาชนะสเปอร์ไปได้สกอร์2-1 นะคะทำให้หมาป่าเก็บ 3 คะแนนสำเร็จค่ะมีเพิ่มเป็น 15 แต้มจาก 12 นัด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างไก่เดือยทองเนี่ยหยุดอยู่ที่ 26 แต้มจาก 12 นัดค่ะ มาดูอีกคู่ที่น่าสนใจนะคะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ เปิดเกมมานาทีที่ 10 แมนยูเกือบได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่มาคัสแรดฟอร์ดเปิดบอลจากขวาเข้ากลางให้รัสมุสฮอยลุนได้ชาร์จจ่อๆระยะเผาขนนะคะ แต่ว่าติดโทมัสคามินสกี้นายทวารของลูตันที่เซฟเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อค่ะ ช่วงท้ายครึ่งแรกแมนยูได้โอกาสทองอีกครั้งค่ะอเลฮันโดรกานาโชหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษแล้วก็พยายามจะแตะบอลหนีผู้รักษาประตูโทมัสคามินสกี้แต่ว่ามีผู้เล่นลูตันวิ่งมาฉกบอลทำลายจังหวะได้ทันค่ะทำให้จบ 45 นาทีแรกเสมอกันอยู่0-0 ครึ่งหลังนาที 59 แมนยูยิงประตูขึ้นนำจนได้นะคะจากจังหวะที่แรดฟอร์ดกึ่งยิงกึ่งผ่านจากขวาเข้ากลางบอลไปติดกองหลังลูตันมาเข้าทางวิกตอร์ลินเดเลฟได้ยิงเน้นๆตรงตาข่ายค่ะแมนยูขึ้นนำ 1-0 หลังจากนั้นแมนยูยังเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่านะคะแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มจบเกมค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะลูตันทาวน์1-0 เก็บเพิ่ม 21 แต้มจาก 12 นัดส่วนลูตันมีอยู่ 6 แต้มเท่าเดิมค่ะ ส่วนคริสตัลพาเลซนะคะแพ้เอเวอร์ตันไป 2-3 พาเลซได้ประตูจากเอเบเรชีเอเซจากจุดโทษนาทีที่ 5 นะคะและออสซอนเอดัวในนาทีที่ 73 ส่วนเอเวอร์ตันค่ะได้ประตูจากวิตาลีไมคอเลนคอนาทีที่ 1 อับดุลไลดูกูเร่นาทีที่ 49 และอิดริซาเกในนาทีที่ 46 ไปดูกันที่อาร์เซนอลพบกับเบอร์ลี่นะคะปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของเบอร์ลี่เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงช่วงทดเจ็บแล้วค่ะนาทีที่ 45+1 อาร์เซนอลขึ้นนำ 1-0 นะคะจากการโหม่งของเลอันโดรทรอสซาก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังค่ะนาทีที่ 54 เบอร์ลี่ตีเสมอเป็น 1-1 จากการยิงของจอช บราวน์ฮิลแต่นาทีที่ 57 ค่ะอาร์เซนอลขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 จากวิลเลียมซาลิบาที่ขึ้นโหม่งจากลูกเตะมุมเข้าไปนะคะ ถึงนาทีที่ 74 อาร์เซนอลนำห่าง 3-1 จากโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 83 อาร์เซนอลเหลือผู้เล่น 10 คนค่ะฟาบิโอ วิเอราโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะคะและจบเกมอาร์เซนอลสามารถเอาชนะเบิร์นสลีย์ไปได้ 3-1 อีกหนึ่งคู่นะคะบอร์นมัธพบกับนิวคาสเซิลบอร์นมัธเปิดสนามไวตาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมครึ่งแรกบอร์นมัธทำผลงานได้ดีนะคะโหมบุกใส่นิวคาสเซิลแล้วก็มีโอกาสเยอะมากแต่ว่านิกโป๊ปประตูสาลิกาดงยังโชว์ฟอร์มเซฟไว้ได้หลายครั้งค่ะทำให้ครบ 45 นาทีแรกเสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังเกมของเจ้าถิ่นไม่แผ่วเลยนะคะจนถึงนาทีที่ 60 มาได้ประตูออกนำจนได้จากจังหวะที่โจวิลล็อกสกัดบอลพลาดไปเข้าทางโซลันสกี้ตวัดยิงจังหวะเดียวเข้าประตูไปให้บอลมัดนำก่อน 1-0 นาทีที่ 71 สกอร์ไหลไปเป็น 2-0 ค่ะจากลูกเตะมุมลุยซินิสเตราได้โหม่งจังหวะแรกบอลเนี่ยไปชนเสาแต่ว่ายังมาเข้าทางโซลันสกี้ยิงเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะคะเวลาที่เหลือนิวคาสเซิลก็พยายามทวงประตูคืนแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะครบ 90 นาทีบอร์นมัธเปิดบ้านอัดนิวคาสเซิลไป 2-0 จากนั้นไปดูกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะเวสต์แฮมเปิดบ้านเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 โดยเวสต์แฮมได้ประตูจากลูคัวปาเกต้านาทีที่ 3 จารอดโบเวนนาทีที่ 65 และโทมัสชูเซกนาทีที่ 88 ส่วนฟอเรสต์ได้ประตูจากไตโวอโวนิยีนาทีที่ 44 และอีลังกาในนาทีที่ 63 ไปดูกันที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลและเบรนท์ฟอร์ดนะคะลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับเบรนท์ฟอร์ดนาทีที่ 39 เนี่ยดาวินนูเยสจ่ายให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์กดด้วยซ้ายในกรอบค่ะส่งให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อน 1-0 แล้วก็เป็นประตูเดียวในครึ่งเวลาแรกที่เกิดขึ้นนะคะกลับมาครึ่งหลังนาทีที่ 62 คอสตาซิมิกาสมาเปิดให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์โหม่งให้ลิเวอร์พูลขยับหนีไปเป็น 2-0 นาทีที่ 74 เดียโกโซต้าค่ะกดด้วยขวาบนเส้น 18 หลาบอลเนี่ยพุ่งเข้าไปอย่างสวยงามช่วยให้ลิเวอร์พูลนำห่างเป็น 3-0 และจบ 90 นาทีนะคะลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 3-0 ค่ะ ส่วนไบรตันเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 1-1 ไบรตันได้ประตูจากไซมอนอดินกรานาทีที่ 6 และเชฟฟิลด์ได้ 1 ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของอดัมเว็บสเตอร์ในนาทีที่ 74 อีกคู่แอสตันวิลล่าชนะฟูแล่ม 3-1 ค่ะ วิลล่าได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของแอนโทนีโรบินสันในนาทีที่ 27 จอห์นแม็กกินส์ในนาทีที่ 42 และโอลลี่วัสกินนาทีที่ 64 ส่วนฟูแล่มได้ 1 ประตูจากราอูล ฮิเมเนสในนาทีที่ 70 มาดูกันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะคะ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับจ่าฝูงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่มาร์กูกูเรยาไปเหนียวฮาแลนด์ล้มลงในเขตโทษนะคะ แล้วก็เป็นฮาแลนด์ละค่ะลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดในนาทีที่ 25 ทำให้ซิตี้ขึ้นนำก่อน 1-0 นาทีที่ 29 เชลซีตามตีเสมอเป็น 1-1 นะคะ จากลูกเตะมุมที่คอนเนอร์กาลาเกอร์เปิดบอลเข้ามาเตียโกซินวา วิ่งโฉบมาหม่งที่เสาแรกค่ะ บอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไป นาทีที่ 37 นะคะ เชลซีได้ประตูแซงนำ2-1 ริชเจมส์ค่ะ ผ่านบอลเรียดจากขวาเข้ากลาง แล้วก็เป็นราฮีมสเตอร์ลิงได้ยิงจ่อๆตุงตาข่าย จนถึงช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะคะแมนซิตี้ได้ประตูตีเสมอจากจังหวะเล่นลูกเตะมุมสั้นก่อนที่แบร์นาโดซินวาจะเปิดบอลเข้าเขตโทษให้มานูเอล อาคันจีได้มงหนึ่งๆเข้าไปค่ะทำให้จบครึ่งแรกสกอร์เนี่ยเสมอกันอย่างดุเดือด2-2 กลับมาเล่นในครึ่งเวลาหลังได้เพียง 2 นาทีฮูเลียน อัลวาเรสทะลุเข้าเขตโทษด้านขวานะคะก่อนผ่านเรียกเข้ากลางให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์ช้าจ่อๆแมนซิตี้ขึ้นนำ3-2 นาทีที่ 67 แฟนบอลเจ้าถิ่นได้เฮลั่นสนามแล้วค่ะคอเนอร์กาลาเกอร์ได้ส่องไกลจากนอกกรอบโรเบิร์ตซานเชสปัดบอลไม่พ้นอันตรายนะคะนิโคลัสแจ็กสันปรีเข้าไปซ้ำดับ 2 ตุงตะข่ายเชลซีตามตีเสมอได้3-3 นาที 86 แมนซิตี้ได้ประตูนำเป็น 4-3 ค่ะจากจังหวะที่โรดรีได้ซัดด้วยขวาจากนอกกรอบบอลเนี่ยไปฉลับเตียโกซินวาที่พยายามแหย่เท้าสกัดเปลี่ยนทางเข้าประตูไป จากนั้นเชลซีก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะและมาได้จุดโทษในช่วงทดเจ็บเมื่อรูเบน ดิอาสพุ่งสไลด์อามันโด โบรยาล้มในเขตโทษแล้วก็เป็นผู้ตัดสินเป่าฟาวทันทีค่ะทางด้านของโคพาเมอร์รับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะคะในนาทีที่ 90+5 ก่อนจะจบด้วยผลเสมออย่างดุเดือด 4-4 ค่ะ มาดูสถานการณ์ตารางคะแนนนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 หลังแข่งขันเสร็จสิ้นในสัปดาห์ที่ 12 ค่ะจ่าฝูงเนี่ยเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะที่ถึงแม้ว่าจะทำได้แค่เสมอกับเชลซีแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงจากการมีอยู่ 28 แต้มค่ะโดยแข่งขันไป 12 นัดชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 2 นะคะส่วนอันดับที่ 2 เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลค่ะมีอยู่ 27 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 3 คืออาร์เซนอลนะคะแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นดีกว่าส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่ 4 มี 26 แต้มค่ะแข่งไป 12 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 2 นะคะ อันดับที่ 5 แอสตันวิลล่ามี 25 แต้มนะคะชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนอันดับที่ 6 ค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะสถานการณ์ในทีมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจอกับวิกฤตหลายเรื่องเลยละค่ะตอนนี้มีอยู่ 21 แต้มนะคะจากการชนะ 7 และแพ้ไป 5 ส่วนนิวคาสเซิลอันดับที่ 7 มีอยู่ 20 แต้มอันดับที่ 8 เนี่ยเป็นทางด้านของไบรตันมี 19 แต้มนะคะอันดับที่ 9 เวสต์แฮมมี 17 แต้มอันดับที่ 10 เชลซีค่ะมี 16 แต้มซึ่งเท่ากันกับเบรนท์ฟอร์ดนะคะแต่ว่าประตูได้เสียนั้นเชลซีทำได้ดีกว่าอันดับที่ 12 วูฟแฮมตันมี 15 แต้มอันดับที่ 13 คริสตัลพาเลซ 15 แต้มค่ะอันดับที่ 14 เอเวอร์ตันมีอยู่ 14 แต้ม อันดับที่ 15 นอตติงแฮมฟอเรสต์นะคะ ตอนนี้มี 13 แต้ม ส่วนฟูแล่มอยู่ในอันดับที่ 16 มีอยู่ 12 แต้มค่ะ ขณะที่บอร์นมัธนะคะอยู่อันดับที่ 17 มี 9 แต้ม ลูตันทาวน์อันดับที่ 18 มี 6 แต้ม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ 19 มี 5 แต้ม และเบิร์นลีย์ค่ะ ตอนนี้มีอยู่เพียงแค่ 4 แต้ม จากนั้นไปดูกันที่ 5 อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 12 นะคะนำมาเป็นอันดับที่ 1 คือเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไป 13 ประตู ตามมาด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลยิงไป 10 ประตู จารอดโบเว่นจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและซนฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ยิงไปคนละ 8 ประตู และตามมาด้วยคัลลัมวิลสันจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะยิงไป 7 ประตู ไปดูตำแหน่งจอมแอสซิสต์สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 12 ค่ะ เปโดรเนโตจากวูฟแฮมตันนะคะทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด 7 ครั้งนำมาเป็นอันดับที่ 1 ส่วนคีแรนทริปเปียจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำไป 6 ครั้ง เจเรมี่โดกูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไป 5 ครั้ง เท่ากันกับเจมส์แมดดิสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์และเจมส์วอร์ดพราวส์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะติดตามโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนและอัปเดตอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ